ทีนี้ไปดูการติดตามการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งที่จังหวัดสตูลนะครับ โดยทางผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองละงู ความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร ก่อนสิ้นสุดสัญญา สิบหก เมษายนนี้ครับ เมื่อวานนี้นายศักดิ์กปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลมอบหมายให้นายคณิตคงช่วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลครับให้ท่านได้ลงพื้นที่ไปติดตามโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองละงูครับ ความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านโกตา ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีนายอัครพลผลพาณิชย์ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการคณะทำงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ครับ
โดยการดำเนินการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองละงูนี้ วงเงินค่าจ้างเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นบาท และจะสิ้นสุดสัญญาโครงการในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ